โอ้ยนี่น้องกะยังได้เบาเจ้าได้ว่า ละไม่ไอ้ไม่เจ้านี่ลมผ่านนา สิดาพุ่น บาดียัง มา บาดียัง มา ละนา ลามาโอนอเหลียวไปทางเหนือพุ่นเวียงจันทน์ปากนางหนึ่งเห็นตะดอนต่อขันขันต่อแจ้งกระแสน้ำปั้นติว เหลียวไปพิวบนฐานโพธาล่างกำบ้านโปง ลอดตามสายแม่น้ำโขงเห็นตะเหือพอข้าสิลงแจงท่ากระเบา หลิงไปนาดอนนาคำน้ำไหลโซสุดที่โอยแล้วกันโอดีหายกำไฟเนื้อ เห็นตาเหือเศร้าขาย้วนแก้วอยู่ริมทาเห็นลูกค้าสะสอนเขียวสะอุ่นปองไป ยามมาแล้วลงไตลำโขงเก่งจังปังเหลียวไปทางฝั่งซ้ายสิเห็นบ้านหมู่ผู้ไทย เดี๋ยวลงไปทางน้ำตามฟังกระแสสนยันมันแพ้พังหักสิคนจมลงน้ำอันใดในคงกวางล้ำของไหลงามเห็นแต่น้ำฟาดฟง สิตีตอง ตาลิง ละนา มานั่งซื้อคือขวดเราก็ปากก็ติ่งแต่บัดนี้ ก่อนนี้มุเจ้าว่าท่านก็ท่านโจกสบายหลวงพ่อให้โจกก็ก่อน ไปเด็กตนผู้มันนั่งซื้อเลยแหม คิดหอดผู้บ่าวเก่าละเตี้ยเนี่ย ฟังล่ำแบบก็แป๊บเดียวเด้อแป๊บเดียวสบายหลวงพ่อให้จบก่อน โอ้นั่นเดี๋ยวไปกำรันเจียนเฮียงหมเห็นตะถาดพนมตั้งอยู่ลิ้นเนื้อหน้ามงคลบายอยู่บ่อเศร้าหากเป็นถาดพระเจ้าตั้งแต่ก่อนปางปฐมเป็นที่เจดีย์สูงคนถนอมบายเดี๋ยวลงไปทางใต้ดอนสาคามาเวกลมฮัดตีฝ่าตองกระแสน้ำไงละอองของหักไห ตกแก้งดอนโคงไตเมืองกีโตกะหัวพุ่นทีกระแสน้ำเดินเมือง เห็นจ้าโพน้ำกระแสเบิ้งเพียงปันดอนจันตั้งอยู่ของแม่น้ำโขงคันละวางเสิงยิบดอนจันก็ยังมีดอนขันดอนโขงไตเมืองกีดอนโขงอยู่ไตหันแนมได้มันลีผีหนีไปดอนในพุ่นดอนมดแดงแกงสมก้อยดอนมันลอยอยู่ใต้ไปหันเม็นทะเล ว่าพันละมาคงมันคงไหลบนไหลไปตกใส่มนคงกระสุดพอดีสิไหลเลียว สู่ทะเลสู่ทะเล ละนา โอ้